ครับสำหรับการทดลองที่ 8 เป็นเรื่องของ Cooling Tower ซึ่งหลักการก็คือเป็นการลดอุณหภูมิของน้ำร้อนให้เย็นลงโดยการใช้อากาศเป็นตัวแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยตัวของ Cooling Tower นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นคอลัมน์แบบนี้นะฮะข้างในก็จะมีการใส่ Packing Material ลงไป เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสในการแลกเปลี่ยนความร้อน และแลกเปลี่ยนมวลระหว่างน้ำกับอากาศ น้ำเนี่ยจะไหลจากทางด้านบนลงสู่ทางด้านล่าง ส่วนอากาศจะไหลจากทางด้านล่างขึ้นสู่ทางด้านบนนะครับ โดย ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมหรือหน้าจอ ก็จะมีประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ temperature control ส่วนนี้คือหน้าจอที่จะบอกวัดอุณหภูมิต่างๆ WT1 คืออุณหภูมิของน้ำร้อนขาเข้า WT2 คืออุณหภูมิของน้ำเย็นขาออก ส่วนทางด้านนี้นะครับ ส่วนทางด้านที่เป็น CH1 ทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิอากาศที่เข้า CH2 ก็จะเป็นอุณหภูมิอากาศที่ออก ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัววัดความชื้น ค่า RH1 ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นขาเข้าของอากาศ RH2 ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นขาออก นะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นถังเก็บน้ำ เราจะเติมน้ำลงไปในถังนี้ เสร็จแล้วน้ำเนี่ยก็จะไหลลงไปทางด้านล่าง จะถูกให้ความร้อนด้วยฮีตเตอร์นะครับ นี่คือตัวฮีตเตอร์นะ อยู่ทางด้านหลัง จากนั้นเราก็จะทำการเปิดปั๊ม นี่คือปั๊มนะครับ น้ำก็จะเราทำการปรับ flow rate ปรับ flow rate ของน้ำผ่านทาง rotameter น้ำร้อนก็จะเข้าไปสู่คอลัมน์ นะครับ เข้าไปสู่คอลัมน์ทางด้านบน เราจะทำการวัดอุณหภูมิน้ำร้อนที่เข้าเป็น WT1 นะครับ น้ำร้อนจะไหลจากด้านบนลงสู่ทางด้านล่าง นะครับ นักศึกษามองเห็นหรือเปล่าเอ่ยนะฮะ เหมือนน้ำตกที่ไหลลงมาจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง นะฮะ ตอนนี้อาจารย์จะทำการทดลองที่อุณหภูมิน้ำร้อนขาเข้าเนี่ยอยู่ที่ 45.9 องศาเซลเซียสนะครับ เราจะเริ่มทำการทดลองโดยเราจะปรับ flow rate ของน้ำ นะฮะ ตอนนี้อาจารย์ได้อุณหภูมิตามต้องการละ เราก็จะทำการเปิดปั๊มนะครับ กดไปที่ตัวปั๊มตัวนี้ แล้วก็ทำการปรับ flow rate ไปที่เราทำที่ 4 ลิตรต่อนาที สมมติทำที่ 4 ลิตรต่อนาทีเราก็หมุนไปนะครับ ให้ได้ 4 ลิตรต่อนาทีได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นน้ำก็จะถูกสเปรย์ลงมา เห็นไหมครับ น้ำถูกสเปรย์ลงมา ผ่านตัว packing material นะฮะตามนี้จากนั้นอาจารย์ก็จะเปิด blower เพื่อให้อากาศเข้ามา นี่คือตัว blower ที่จะดูดอากาศเข้าสู่เครื่องนะครับ อากาศจะถูกปั๊มผ่านท่อนี้ ผ่านท่อตัวนี้ก็จะมีการวัดอุณหภูมิ อากาศที่เข้า แล้วก็วัดความชื้นของอากาศที่เข้า นะครับ อากาศก็จะไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำและออกทางด้านบน ทางด้านบนเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์สำหรับวัดอุณหภูมิและก็ความชื้นของอากาศขาออกเช่นเดียวกัน ตอนนี้น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ปั๊มน้ำเรียบร้อย เราก็จะมาเปิด blower อันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เราเปิด blower เสียงที่เราได้ยินเนี่ยคือเสียงอากาศกำลังไหลเข้าไป อากาศก็จะไหลเข้าสู่ตัว cooling tower เราก็จะทำการจับเวลาครับ และทุกๆ 5 นาที เราจะทำการวัด ตัวแปรต่างๆนะฮะ สมมติว่าตอนนี้ครบ 5 นาทีแล้ว เราจะทำการวัดอุณหภูมิน้ำขาเข้า WT1 ค่านี้นะครับ WT1 ก็จดค่าลงไป วัดอุณหภูมิน้ำขาออก WT2 เห็นไหมครับว่าอุณหภูมิของน้ำขาออกจะต่ำกว่าอุณหภูมิของน้ำขาเข้า เราจะทำการวัดต่อไปนะครับ วัด อุณหภูมิอากาศที่เข้า ตรงนี้นะฮะ 30.7 วัดอุณหภูมิอากาศที่ออก วัดความชื้นขาเข้า ความชื้นที่เข้า 71.1% ความชื้นขาออกจะสูงขึ้นเป็น 79.4% นะครับ จากนั้นนักศึกษาก็จับเวลาต่อไปอีก พอนาทีที่ 10 เราก็วัดเช่นเดิม นาทีที่ 15 ก็วัดเช่นเดิม และนาทีที่ 20 ก็วัดเช่นเดิม แสดงว่าใน 1 อัตราการไหลเนี่ยของน้ำร้อนเราจะวัดตัวแปรต่างๆ ที่เวลา 5 10 15 และ 20 นาที สมมุติว่าตอนนี้อาจารย์ทำที่ 4 ลิตรต่อนาทีเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาปรับ flow ของน้ำ ลองดูว่าถ้าเราปรับ flow ของน้ำเป็น 2 ลิตรต่อนาทีนะครับ ปรับเป็น 2 ลิตรต่อนาทีก็คือจากประมาณนี้ เราก็ทำการวัดตัวแปรเช่นเดิม เมื่อได้ปรับ flow rate เรียบร้อย เรารอ 5 นาที นะครับ รอเวลา 5 นาทีก่อน จากนั้นก็จะวัดตัวแปรเช่นเดิม วัด WT1 วัด WT2 นะครับ วัด อุณหภูมิอากาศที่เข้า AT1 อุณหภูมิอากาศที่ออก AT2 ความชื้นขาเข้าไฟ 1 แล้วก็ความชื้นขาออกไฟ 2 นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการทดลอง โดยเราจะทำการวัดที่เวลา 5 10 15 แล้วก็ 20 นาที